บ่สับมาเด้อพี่น้องเอามาเป็นขาเลย อู้ มาพี่น้องซิมก่อน ใส่ตันพี่น้อง อืม นี่ หม่องมันแซ่บพี่น้องหนังนี่ อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับเกลี้ยงจานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาแนวอยู่แนวกินมาฝากมาต้อนนึกเอาครับมื้อนี้เพิ่มไขมันให้ร่างกายนะครับอากาศติดลบเก้าพี่น้อง มื้อนี้ต้องเพิ่มไขมันด้วยขาหมูพี่น้องข้าวขาหมู ใส่บ่มีใส่ใหญ่มื้อนี้ใส่ใส่ตันไปเลยพี่น้องไข่ต้ม ผักดอง คะน้าก็บ่มีพี่น้องหนาวแพง ผักแพง แต่ว่ามื้อนี้ท้องบ่ดีปานใดพี่น้อง จักสิกินได้หลายปานใดเด้อ มา ลุยกันเลยครับ อย่าเอาน้ำซุปราดไปก่อนครับเพิ่มความชุ่มฉ่ำ ราดไปทั้งผักพร้อม มาเบิ่งดูพี่น้องมันเปื่อยดีบ่ โอ้ย ขออนุญาตเอาถ้วยน้ำจิ้มออกมาไว้พี่เด้อพี่น้อง มาครับมา อุ้ย จิ้มเข้าไป สักจึก อู้ บ่สับมาเด้อพี่น้องเอามาเป็นขาเลย อู้ เปื่อยดี เอาน้ำจิ้มราดเข้าไป โอ้ย มันคือเหี่ยออกจากส้อมเบิดมันเปื่อย มาพี่น้องซิมก่อน อืม แซ่บเลย ว่าเปื่อยดีขนาดพี่น้องนะ ชิ้นง่ายๆครับ นะจุ่มน้ำจิ้มมาละ อืม ข้าวเกลือร้อนๆครับ อืม จวดขนาด เอาน้ำจิ้มราดก่อนพี่น้อง อุ้ย คือตอนยาวแท้ ใส่ตันพี่น้อง อืม นุ่มดีครับ มาเด้อผู้ใดหิวข้าว อืม เทียม โอ้เปื่อยดีพี่น้อง แก๊สกระป๋องครึ่ง ช่วงนี้อากาศหนาวเราก็ต้องเพิ่มไขมันเพิ่มพลังงานให้ร่างกายครับ บางคนสิว่าแต่มีอยู่ก็บ่พอบ่ <laughs> มีไข่ไก่พร้อมพี่น้องเสริมมาหน่อยหนึ่ง อื้อ นี่ หม้องมันแซ่บพี่น้องหนังนี่ อืม หนึบๆ เนื้อเปื่อยแต่ว่าหนังยังคงรูปอยู่ครับพี่น้องหนังบ่เละ กินบ่ได้หลายหรอกพี่น้องมื้อนี้ ปวดท้องแฮง บางเลิกงานนี่ได้นอนพัก กินไข่เข้าหลายๆ บำรุงร่างกาย โอ้ นึ่งพี่น้อง ร่อนไปกับกระดูกเลย เอาช้อนงัดได้แสดงว่าเปื่อยคักแล้ว เหลือแต่กระดูกเพียวๆ หมาฮ้องไห้นำเลยอะพี่น้องรุ่นนี้ <laughs> เหลือแต่กระดูกมันก็เหลือเนื้อให้กูแหน่จักหน่อยว่าติ อืม หัว โอ้ยอาการบ่ดีแล้วพี่น้องท้องก็เลย โอ้แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่าท้องอาการบ่ดีปานใดครับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนหายากินก่อนพี่น้อง <laughs> บ่ไหวมื้อนี้ เดี๋ยวขอแก้มือคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโอ้ปวดท้องแฮงครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย ปวดท้อง อ้อยอ้อย